สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ปอก็กลับมาอยู่กับน้องยันจังนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเพื่อนๆปอเนี่ยจะพาน้องยันจังนะคะ ไปเข้าทุกชมรมที่อยู่ในโรงเรียนยันเดเระเลยนะคะ คือเอาจริงๆนะปอเองก็ยังไม่เคยนะคะ เข้าชมรมเนี่ยทุกชมรมเลยนะ คือปอเนี่ยจะเข้าแค่บางชมรมเท่านั้นนะคะ ทุกคนว่าแต่เราเนี่ยจะไปเริ่มจากชมรมอะไรดีล่ะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่าเสื้อผ้าแต่ละชมรมนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้เนี่ยปอจะพาเพื่อนๆเนี่ยมา on tour นะคะ เกี่ยวกับชมรมในเกมยันเดเระนะจ๊ะ เออ ปอว่านะเดี๋ยวชมรมที่หนึ่งที่ปอจะพายันจังนะคะ ไปเข้าเนี่ยขอเป็นชมรมทำอาหารดีกว่านะคะ หรือว่าทำคุกกี้นะคะ นี่ชมรมนี้เลยจ้า เออหวัดดีค่ะ
Oh, hey.
คือฉันอยากจะมาอยู่ชมรมนี้ด้วยคนหนึ่งนะคะ
Hi. Would you like to join us? We'd be happy to have you.
โอ้ยินดีต้อนรับนะครับ อายาโนะ
That's
และนี่ก็จะเป็นชุดที่เกี่ยวกับชมรมทำคุกกี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อเราเนี่ยอยู่ในชมรมทำคุกกี้นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะมาที่ตู้เย็นได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนะจะมาทำขนมนะคะ ไปแจกเพื่อนๆค่ะ นี่ดูนะคะนี่คือฝีมือของยันจังจ้ะแม่ นี่ค่อยๆหั่นไส้กรอกนะคะ ให้เป็นปลาหมึกนะคะ ว้าว แล้วเราก็ได้น้องปลาหมึกนะคะ มาแจกแล้วค่ะ จะบอกว่าเป็นน้องปลาหมึกที่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยนะจะต้องมาตามแจกขนมนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ทั่วโรงเรียนเลยค่ะ ข้อดีของการที่เราเนี่ยเอาขนมมาแจกนะคะ ก็คือเราจะได้รับคะแนนชื่อเสียงนะคะ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะ อ่ะก็แจกเลยค่ะ กินไหมจ๊ะกินจ้า อ่า แล้วก็กินไหมจ๊ะ กินค่ะ ตอนนี้เหลือชิ้นเดียวค่ะ ชิ้นนี้เหรอ ขอให้ผู้ชายก็แล้วกันนะคะ อ๋อ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็แจกขนมเนี่ยจนหมดจานแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกิจกรรมของชมรมทำคุกกี้นะคะ ว่าตอนหลังเลิกเรียนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ฉันมาแล้ว
Oh, hey. Hey,
ไปจ้า
we're about to cook up something delicious.
ได้เวลาเข้ากิจกรรม ของชมรมแล้วนะ
Want to help us out? Great. Then let's get started.
ลุย และนี่นะคะคือกิจกรรมตอนเย็นนะคะ เมื่อเราเนี่ยจะกลับบ้านเนาะก็เป็นการนั่งพูดคุยกันนะคะ ระหว่างชมรมคุกกี้คลับนะคะ และต่อมาก็จะเป็นชมรมดราม่าคลับนะคะ มาลุยกันเลยค่ะ นี่สวัสดี ฉันอยากอยู่ที่นี่ด้วยคนนึงน่ะ ฉันน่ะนะ รักการแสดง โอ้ จริงเหรอจ๊ะ แล้วฉันจะรอดูนะ เรียบร้อยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในชมรมดราม่าคลับแล้วนะคะ สังเกตตรงที่หน้าอกของเรานะคะว่ามันมีดอกกุหลาบนะคะ ติดอยู่ตรงที่อกนะคะ นี่แหละค่ะคือเอกลักษณ์ของชมรมดราม่าคลับนะคะ และสำหรับชมรมดราม่าคลับนะคะ ให้เราเนี่ยไปเข้ากิจกรรมนะคะ ได้แค่ช่วงตอนเย็นเท่านั้นนะคะ ก็คือตอนห้าโมงเย็นเนาะไหนมาหรือยังเนี่ย นี่ค่ะเขามากันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าพวกเขานะคะจะมาทำอะไรกันนะคะ นี่มากันแล้วจ้า ก็คือจะมีสามคนนะคะที่ยืนดูการซ้อมเนี่ยอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีสองคนนะคะที่กำลังซ้อมการเต้นละครอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ งั้นก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตอนเย็นเนี่ยชมรมดราม่าคลับนะคะ มีอะไรให้เราทำบ้างเนาะก็ไปค่ะ ไปดูกัน ตอนนี้นะคะพวกเขาก็กำลังจะเดินมาที่หอการแสดงนะคะ อ่า ครบห้าคนพอดีเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยไปติดต่อนะคะ เพื่อร่วมกิจกรรมตอนเย็นได้เลยนะ หวัดดีค่ะ ฉันพร้อมแล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน Excellent
Begin!
อืม เห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยยันจังนะคะกำลังซ้อมละครอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นการเต้นแบบเดียวกับคนนั้นเลยนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็จะมีคนเนี่ยที่คอยดูเราซ้อมด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ และชมรมที่สามนะคะ ที่ปอจะพายันจังเนี่ยมาเข้านะคะ ก็คือชมรมที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะคะ หรือว่าสิ่งที่น่ากลัวมืดมนนะคะ เอาล่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็คือเป็นหัวหน้าชมรมนะคะ
Oh,
นี่ค่ะก็ทำการนะคะ
hello there.
สมัครเข้าไปเลยค่ะ
Oh, would like to join.
อ๋อยินดีต้อนรับนะยันจัง
That's unexpected. Wonderful.
เรียบร้อยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กลายเป็นหนึ่งสมาชิกของชมรมนี้แล้วนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่ตรงปลอกคอได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยมีปลอกคอที่โคตรเท่เลยค่ะทุกคน นี่นะคะคือสัญลักษณ์ของการอยู่ชมรมนี้นะคะ ก็จะมีความเท่ๆ dark dark หน่อยนะคะ ข้อดีของการอยู่ชมรมนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถนะคะใส่เสื้อที่อยู่ตรงนี้ได้ค่ะ ปังถามว่าชุดนี้นะคะมันคือชุดอะไรใช่ไหมคะ มันคือชุดที่เกี่ยวกับว่าเราเนี่ยกำลังบูชาซาตานหรือว่าเทิดทูนซาตานอยู่นะคะทุกคน เออ ก็ถามว่าน่ากลัวไหม ปอว่าก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็กิจกรรมระหว่างที่เราเนี่ยอยู่ในชมรมนี้นะคะ ก็คือจะมีเพียงแค่ตอนเย็นเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ไหนพวกเขามากันแล้วเหรอเนี่ย สวัสดี ฉันพร้อมจะเข้ากิจกรรมนี้แล้วล่ะ
Oh, hello there. We're going to attempt to make contact with a demonic entity.
อื
But
ม
I hope the demon isn't too.
ว้าวอุ้ยดูดิโคตรแบบโคตรขลังอะ่ะ จะบอกว่านี่เลยค่ะคือกิจกรรมตอนเย็นนะคะของชมรมนี้ค่ะทุกคนมันน่ากลัวมากๆเลยนะคะคือแบบว่าแอบหลอนน่ะเออ แล้วคือแบบตัวเราเนี่ยก็คือต้องกลายเป็นคนที่บูชายันซาตานเหมือนกันนะคะแล้วคือตัวเราเนี่ยก็ต้องกลายเป็นคนที่บูชาซาตานจ้าและชมรมต่อไปที่ปอจะพายันจังมาอยู่นะคะก็คือชมรมเกี่ยวกับการกีฬาค่ะก็คือเดี๋ยวปอจะมาขอเขาเข้าชมรมนะคะนี่หวัดดีเพื่อนว่าแต่พวกนายเนี่ยยังรับสมาชิกอยู่หรือเปล่าอ่ะตอนนี้ฉันน่ะอย่างว่างเลยอ่ะอยากอยู่แก๊งพวกนายจังเลยขออยู่ด้วยคนนึง เด้
What do you want?
เฮ้ยนี่ไงอยู่ได้นี่หว่าเออคือฉันน่ะชอบกีฬาน่ะชอบว่ายน้ำด้วยอ่ะ
You really think you got what it takes to roll with us?
เฮ้ยเสียงโคตรหล่อเลยอ่ะ
If it was up to me, I'd say no.
เออ ทุกคนดูนี่ดิก็คือว่าเมื่อเรานะคะเข้ามาอยู่ในชมรมการกีฬาแล้วเนี่ยเราก็จะได้แว่นตานะคะเป็นแว่นว่ายน้ำเนี่ยมาอยู่บนหัวเรานะคะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยมันคือชมรมที่เกี่ยวกับว่ายน้ำนะคะแล้วก็มีวิ่งด้วยค่ะทุกคนนี่ว่าแต่
What do you want?
นายเนี่ยมีอะไรให้ฉันทำหรือเปล่าน่ะ
You're too early.
เออเรามี
Training starts between five and five thirty.
กิจกรรมตอนห้าโมงน่ะเธอมาสิอ๋อได้เลยค่ะคือตรงนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถนะคะทำกิจกรรมร่วมกับพวกเขาได้ค่ะแอบเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยงั้นไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ โอ้ยดูสิพวกนายเนี่ยนะว่ายกันโคตรสนุกเลยอ่ะหวัดดีครับหัวหน้าหนูพร้อมจะมาเข้ากิจกรรมแล้วน่ะ หวัดด
What do you want?
ี
You ready?
ใช่ฉันพร้อมแล้ว
Let's do this.
เอ้ย โว้ทุกคนอันนี้คือเป็นภาพนะคะที่ว่าเราเนี่ยกำลังดูพวกเขานะคะกำลังซ้อมว่ายน้ำอยู่นะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ยไม่เห็นจะว่ายเหมือนพวกเขาเลยนะคะคือเราอะยังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยค่ะทุกคนเออและนี่นะคะก็เป็นภาพกิจกรรมของชมรมว่ายน้ำนะคะหรือว่าชมรมการกีฬาเนาะชมรมต่อมานะคะก็คือชมรม Gaming Club จ้าทุกคนชมรมนี้นะคะบอกเลยว่าค่อนข้างเหมาะกับปอมากๆเลยนะคะสวัสดี ครับขออยู่ด้วยคน
Why are you interrupting?
หนึ่งส
You don't meet the level.
ิ
Okay,
โอเคได้เลย
you're in. Just try not to make too much noise.
ไอเด็กติดเกม เออว่าไปนะคะผ้าผูกข้อมือสีแดงนะคะคือเอกลักษณ์ของชมรม Gamer Club นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นผ้าแบบนี้เลยนะคะถามว่าเมื่อเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในชมรมนี้แล้วเนี่ยความสามารถพิเศษก็คือเราสามารถนะคะ up skill นะคะได้ทั้งหมดที่อยู่ในหน้านี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น skill มือเบา เอาไว้ลักพาตัวคนนะคะ หรือว่าเพิ่มพละกำลัง เพิ่มความฉลาด เพิ่ม status ต่างๆนะคะ คือสามารถมาเพิ่มได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นข้อดีของการที่เราเนี่ยมาอยู่ในชมรม gaming club นะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถนะคะมาเล่นเครื่องเล่นเกมตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยจะไม่เล่นนะคะ เพราะว่าปอเล่นไม่เป็นค่ะ นี่ไง ฉันมาแล้วจ้า เฮ้ย เหมือนว่าตอนนี้นะคะ หัวหน้าชมรมเนี่ยกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเกมตกปลาหรอ เอ้ย ไม่สิ มันคือเป็นเกมต่อสู้แน่ๆเลยอะเพราะว่าตัวละครเนี่ยถือไม้นะคะ เหมือนว่าจะเป็นดาบค่ะ แล้วก็มีเข็มทิศด้วยนะคะเนี่ย เออหวัดดีครับหัวหน้า ฉันพร้อมจะเข้ากิจกรรม
Why are you interrupting me?
แล้วนะ
It's time, it's time! The boss is here, you ready?
มาดิ มาเล่นเกมกันเว้ย เฮ้ย
I'm uh, coming up with
เอา ดีเจ ทุกคน และนี่นะคะก็คือภาพของกิจกรรมเมื่อเราเนี่ยอยู่ในชมรม gaming club นะคะ ก็คือว่าทุกคนที่อยู่ในชมรมนี้เนี่ยมานั่งเล่นเกมด้วยกันค่ะ เฮ้ย นี่แหละคือชมรมที่ปอชอบที่สุดนะคะทุกคน เออมันเลิศดีอะชมรมต่อมาคือชมรมการต่อสู้ค่ะทุกคน ซึ่งหัวหน้าชมรมนี้นะคะ บอกเลยว่าโคตรหล่อเลยค่ะ ก็คือบูโดนั่นเองนะคะ สวัสดี ค่ะบูโด
Welcome to the Martial Arts Club.
ขออยู่ด้วยคนหนึ่งนะ
What brings interested in joining the club?
คะ เรียบร้อยสัญลักษณ์ของชมรมนี้นะคะ
Fantastic.
ก็คือการมีผ้าผูกหัวนะคะ ที่อยู่บนหัวของเราอะเนาะส่วนตรงนี้นะคะ เราก็เข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ค่ะทุกคนดูนะ นี่เห็นปะอย่างเท่อะโอ้โห พร้อมต่อสู้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่า เราเนี่ย
Welcome to the Martial Arts Club.
มาท้าพวก คนในชมรมนะคะ
What brings you here?
ต่อสู้ได้ด้วยค่ะทุกคน เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราเนี่ยอยากสู้กับคนไหนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ง่ายมากจนถึงยากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวปอขอท้าบูโดเลยค่ะ บูโดคือหัวหน้าชมรมใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเจอเราเลยค่ะทุกคน
Excellent. Let's begin.
มาครับ ผมพร้อมประลองแล้วนะ มาสู้กันเลย ฮึบ ฮึบ เออ เออ โอ้ มันง่ายมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมระหว่างวันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะพาไปดูกิจกรรมตอนหลังเลิกเรียนนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ ไปค่ะหวัดดีหัวหน้า ฉันพร้อมแล้วจ้า
Welcome to the ready to start training?
อ่ะฮะ
Excellent. Let's begin.
ลุย วู้
Knowing is not enough.
สุด ยอดอ่ะ
We must apply. Willing is not enough.
เอาเฮ้ย
We must do.
ยันจังไปไหนวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวจังเอ้า ยันจังไปไหนอะเฮ้ย ทุกคนดูเราดิ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่าสนใจมากและชมรมต่อมานะคะก็คือชมรมดนตรีขับค่ะชมรมนี้นะคะก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะดูนี่สิกีตาร์เต็มเลยอ่ะมาจ้าเริ่มเลย
Yo.
โย่
You want to join our band?
ใช่แล้ว
Kick ass!
ว้าวและนี่นะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของชมรมดนตรีขับนะคะก็คือว่าเขาจะมีกิฟต์นะคะรูปโน้ตเพลงค่ะอยู่บนหัวของเรานะคะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมยามว่างค่ะเราสามารถนะคะมาเล่นดนตรีได้ค่ะทุกคนแต่ว่าปอจะไม่เล่นนะคะสวัสดีค่ะฉันพร้อมแล้วนะ
Yo. You up for a jam session?
ใช่แล
Let's rock!
้ววู้ฮู้เริ่มเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ก็คือว่าเราเนี่ยแค่มายืนดูพวกเขานะคะซ้อมดนตรีเฉยๆนะคะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมตอนหลังเลิกเรียนนะคะคือพวกเขาเนี่ยมาซ้อมเล่นดนตรีกันนะคะส่วนเราก็คือยืนดูพวกเขาร้องเพลงค่ะเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเช่นกันนะคะไปจ้า เออ เออและนี่ก็เป็นกิจกรรมวาดรูปนะคะที่ปอจะพายันจังนะคะเข้ามานะจะบอกว่าปอก็ชอบชมรมนี้เหมือนกันนะหวัดดีค่ะขออยู่ด้วยคนหนึ่งนะคะ อุ้ยดูดิคือแบบว่าหัวหน้าชมรมอ่ะหล่อด้วยอ่ะแล้วก็เสียงหล่อด้วยนะคะและนี่นะคะก็เป็นหมวกค่ะก็คือว่าหมวกใบนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของชมรมวาดรูปนะคะทุกคนและเราก็สามารถมาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เช่นกันนะคะ ดูสิเป็นชุดที่น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยเออคือปอชอบมากๆเลยอะทุกคนสวัสดีเพื่อนๆนี่ทุกคนเห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะพอเราเลิกเรียนเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆนะคะที่อยู่ในชมรมเนี่ยมายืนวาดรูปกันแบบนี้เลยนะคะมาค่ะเริ่มเลยพร้อมแล้ว นี่คือตอนนี้นะคะยันจังก็คือกำลังยืนวาดรูปอยู่นะคะแต่ว่าเราเนี่ยมองไม่เห็นว่ายันจังนะคะเขากำลังทำอะไรอยู่นะเอาล่ะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าสงบจิตใจดีอะเออมันแบบว่าดูเงียบๆเหมือนเราเนี่ยเป็นเด็กศิลป์น่ะประมาณนั้นเลยนะคะและชมรมต่อมาคือเป็นชมรมที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปค่ะหรือว่าการทำข่าวนะคะก็จะเห็นเลยว่าในห้องนี้นะคะก็จะมีแต่รูปภาพอะเนาะทุกคนเอาล่ะสวัสด
Oh, hey,
ี ฉันขออยู่ด้วยคนนึงนะเพื่อนเออคือแบบว่าที่เนี่ยก็น่าสนใจนะปอก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ย
welcome to our little getaway. <laughs> Oh, hey, you want to join us?
อ๋อ ฮะ
That's cool. The more Sweet.
ว้าวทุกคนดูนี่สิ ตอนนี้นะคะเราก็มีกล้องนะคะห้อยอยู่ที่คอของเราแล้วนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถนะคะเอากล้องเนี่ยไปถ่ายรูปต่างๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวปอขอดูก่อนนะคะว่ามีกิจกรรมต่างหากหรือเปล่านะ คะ
Oh, hey. Well, need to pass some time?
เอ่อ เขามี กิจกรรมนะคะ
Join us later, between five and five thirty.
ตอนห้าโมงเย็นค่ะ เฮ้ยเพื่อนฉันมา แล้ว
Oh, hey, want to chill with us? Cool. Pull up a seat.
ว้าว อ๋อ และนี่นะคะก็เป็นภาพในกิจกรรมของชมรมวาดรูปนะคะทุกคนก็ถือว่าดูน่าสนุกอยู่นะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยแบบว่าดู enjoy อ่ะเนาะเออประมาณนี้นะคะ ดีนะทุกคนถือว่าเป็นอีกชมรมหนึ่งที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่นะคะเนี่ยแต่ว่าน่าสนใจมากๆเลย ชมรมต่อมาคือเป็นชมรมที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนอันเนี้ยโหยโคตรชอบเลยอะเพราะว่าในห้องนี้นะคะมีอาวุธที่ค่อนข้างน่ากลัวเนี่ยถูกครอบคลุมนะคะไปด้วยผ้าสีน้ำเงินอันนี้อยู่นะคะมันคือเครื่องอาวุธที่แบบว่าอันตรายมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีหุ่นยนต์นะคะที่กำลังถูกซ่อมแซมอยู่ด้วยนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะ
Welcome to my lair!
หุยหน้าตาของหัวหน้าชมรมก็คือหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
I, I mean, science. Want to join?
อ่าแล้วก็จอยไปเลยค่ะทุกคน
Excellent.
เห็นนี่ไหมคะว่าเราเนี่ยได้แว่นตานะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของชมรมนี้นะคะมาใส่แล้วนะ แล้วก็ทีนี้นะคะเดี๋ยวปอจะให้ยันจังนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะปังเดี๋ยวรอดูนะ และนี่ก็เป็นชุดประจำของชมรมวิทยาศาสตร์ค่ะแม่ โอ้โหมันเท่มากเลยอะสวัสดีฉันมาแล้วจ้า
Welcome to... Are you ready to do science?
วู้ ดูน่าสนุกเนาะ
There's no time to waste. Let us begin!
ว้าวทุกคนดูนี่สิคะก็คือจะเป็นภาพแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ยก็คือแค่ยืนอยู่เฉยๆนะคะส่วนคนอื่นก็คือกำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะคะก็ประมาณนี้เลยนะและชมรมสุดท้ายที่ปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูก็คือชมรมดอกไม้ค่ะชมรมนี้เนี่ยบอกเลยว่าปอเนี่ยชอบมากๆเลยนะ
Oh,
คะ
hello, dear.
เอ
Would you like to join us?
อ อ่ะฮะ
Oh, wonderful.
เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ดอกไม้เนี่ยมาแปะอยู่ที่หัวแล้วนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของชมรมนี้เลยนะคะทุกคนถามว่าเมื่อเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในชมรมดอกไม้แล้วเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะหนึ่งเลยค่ะเราสามารถนะคะเปิดโกดังอันนี้ได้โดยที่ไม่ต้องคอยขโมยกุญแจแล้วนะคะก็คือว่าสามารถเปิดได้เลยค่ะแล้วก็ในนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะโอ้โหห้ยมีแต่เครื่องสังหารนะเนี่ยส่วนตรงนี้นะคะเราเนี่ยเข้ามาปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะเราสามารถมาขอ เมล็ดพันธุ์นะคะได้จากหัวหน้าชมรมค่ะก็คือเราจะขอได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะเขาเนี่ยจะถามว่าเราต้องการปลูกเกี่ยวกับอะไรนะคะเราเลือกได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวปอจะมาเลือกเป็นอันที่หนึ่งนะคะคืออันนี้เนี่ยจะเป็นสมุนไพรนะคะที่เกี่ยวกับว่ายาพิษค่ะกินแล้วตายนะคะเรียบร้อยเมื่อเรานะคะได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วใช่ไหมคะก็เอามาปลูกตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเออมันดูน่ากลัวปะนี่ค่ะก็คือเราเนี่ยจะต้องนะคะมาคอยดูตรงนี้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอ่ะเขาบอกว่าอีกสี่วันนะคะต้นไม้ถึงจะโตขึ้นนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยขึ้นมาที่ชั้นสามนะคะเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเราสามารถนะคะเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปลูกตรงนี้ได้ด้วยนะคะเห็นไหมเอ่ยก็คือแบบว่ามันดีมากๆเลยทุกคนและนี่นะคะก็เป็นการพาเพื่อนๆนะคะมาทัวร์แต่ละชมรมนะคะว่าในเกมยันเดเระเนี่ยมีชมรมอะไรบ้างแล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่ลงช้าแต่ว่าคลิปนานพอสมควรนะคะก็ดูกันให้แบบว่าจุๆไปเลยแล้วกันนะคะและหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน